และในที่สุดสิ่งที่วีบทั่วราชอาณาจักรวีบมือใหม่วีบมือเก่าวีบเล็กใหญ่แค่ไหนเนี่ยที่รอคอยกันมานานแสนนานและก่อนหน้านี้รอคอยอีกนิดนึงก็ถูกเลื่อนไปอีกนะแต่ว่าในที่สุดมันก็หมดเวลารอคอยกันแล้วเพราะว่าอนิเมะเรื่อง Re:Zero ภาคสองนั้นกลับมาแล้วทุกคนเย้นะโย่ฮัลโหลสวัสดีกับผมลีจากกูดูอนิเมะจะมาคุยกันหลังดูอนิเมะเรื่อง Re:Zero ซีซั่นสองตอนที่หนึ่งนะเผื่อคนไม่รู้จักคุยหลังดูคืออะไรก็เข้าใจยากมากเลยไปดูอนิเมะเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาตอนใดตอนหนึ่งมาดูเสร็จมาคุยกันว่ารู้สึกไงบ้างตอนนี้เจ๋งแค่ไหนมีฉากอะไรเจ๋งๆบ้างนะก็จะมีการทั้งพูดคุยความรู้สึกมาวิเคราะห์ฉากหรือว่ามานั่งตีความมโนสีมณีเด้งเป็นซีรีส์ที่เรามานั่งดูอนิเมะด้วยกันแล้วก็มาสะท้อนด้วยกันนะครับผมก็เตือนอย่างนี้ก่อนก็คือการที่คุณจะดูคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้คุณดูเอ่อ Re:Zero ซีซั่นสองตอนที่หนึ่งก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบข้ามๆไปเลยอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้เรียงลำดับหรือว่าอาจจะพูดอะไรที่เป็นเฉพาะเจาะจงในฉากบางฉากซีนบางซีนดังนั้นมันสำคัญมากที่คุณจะดูมาก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ผมไม่ได้มาเพื่อ spoil เป้าหมายของผมไม่ได้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมจะมีความเข้าใจว่าคุณน่ะเข้าใจว่าคุณได้ดูแล้วแล้วก็จะคุยกันเสมือนว่าเออเราดูกันมาแล้วทั้งคู่นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแชร์ความรู้สึกกันอะไรประมาณนี้เตือนแล้วกันก็คือ spoiler alert นะจ๊ะก็ไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้เนาะจะได้ไปด้วยกันได้อะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่า Re:Zero ซีซั่นสองตอนที่หนึ่งเป็นตอนที่โอ้โอเคเลยดีเลยคือแบบสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือตอนตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเรื่องซีรีส์ Re:Zero มันจะหายไปนานแสนนานเนี่ยแต่ว่าพอผมกลับมาดูตอนที่หนึ่งนี่ปุ๊บผมรู้สึกว่าเออเรื่องสามารถ hook เราให้กลับมาสนใจให้เรากลับมาคิดถึงตัวเรื่องของ Re:Zero ต่อได้ทันทีเลยไม่ใช่แค่แค่มาให้โอ้ Re:Zero กลับมาแล้วนะแต่คือผมดูเสร็จแล้วผมรู้สึกว่าโอเคมันกลับมาจริงๆและกูพร้อมจะดูตอนต่อไปอาทิตย์หน้าและกูอยากรู้ต่อไปแล้วว่าเรื่องเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือภาคแรกเนี่ย Re:Zero เป็นซีรีส์ที่จำเป็นต้องมีภาคนี้มากเพราะว่าภาคที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นภาคที่คอนเซปต์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคำถามหลายๆอย่างเนี่ยหรือปริศนาหลายๆอย่างของเรื่องเนี่ยของโลกเนี่ยมันยังมีคำถามอยู่เยอะมากยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค้างคาอยู่เยอะมากและผมรู้สึกว่าเรื่อง Re:Zero เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีคำต้องพยายามให้คำตอบหลายหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากซึ่งภาคแรกยังไม่มีนะฉะนั้น ภาคสองเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นเลยเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าภาคนี้ไอ้ตอนที่หนึ่งเนี่ยทำได้ดีคือโอ้อย่างแรกคือแม่งตอนความยาวยี่สิบแปดนาทีไม่ปกตินะครับทุกคนปกติอนิเมะตอนหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณเอ่อยี่สิบถึงประมาณยี่สิบสี่นาทีมั้งถ้ามียี่สิบแปดนาทีเนี่ยเพราะว่าคุณต้องแอบเล่นเส้นอะไรบางอย่างหรือว่าคอนเทนต์เนื้อหาในตอนเนี่ยมันต้องแน่นมากจนแบบกูตัดอะไรออกไม่ได้จริงๆนะเออซึ่งก็ก็น่าชื่นชมรู้สึกว่ายี่สิบแปดนาทีก็ใช้ใช้ได้ดีไม่ได้รู้สึกว่ามีช่วงไหนที่เออหนืดหรือว่าอะไรก็ตามนะทุกช่วง สำคัญหมด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่โอ้ประหลาดใจ Amazing Thailand มาก คือตอนนี้แม่งแม่งเนื้อเน้นๆเลยปกติ อันนี้ที่เป็นแบบภาคใหม่ ซีซั่นสอง ซีซั่นสาม ซีซั่นสี่ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบหายไปนานแสนนาน หรือว่าหายไปปีนึงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ตอนแรกเนี่ยมักจะมีเรื่องของการ recap การทบทวนเนื้อหาว่าเรื่องราวที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกเลย <laughs> Re:Zero เนี่ย มึงไม่ด้วยทบทวนอะไรกูเลย มึงไม่บอกเลยเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย มันเหมือนมันทำเหมือนเราเหมือนนั่งดูซีซั่นหนึ่งตอนที่สุดท้ายจบมาแล้วก็มานั่งดูตอนที่ต่อทันทีอะไรเงี้ยโอ้ซึ่งอันนี้อันนี้ผมชื่นชม ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องของการทบทวนอะไรพวกนี้มันเป็นหน้าที่การบ้านความทรงจำของคนดูที่ถ้ามึงจำไม่ได้มึงก็กลับไปดูก็ได้หรือกลับไปคุยกับคนอื่นไปไปหาเอ่ออะไรก็ว่าไปได้เนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบมันกลับมาทันทีใดทางนั้นตอนที่เราดูเนี่ยมันจะแบบรู้สึกว่าเออแม่งเราสนใจทุกอย่างตลอดไม่ใช่เรื่องไม่ใช่สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วมาทบทวนให้เราฟังอีกทีหนึ่งอันนี้อันนี้ชื่นชมแล้วก็เออดีใจมากที่เป็นอย่างนี้คราวนี้มาพูดถึงตัวสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่หนึ่งบ้างดีกว่านะต้องบอกก่อนว่าเป็นตอนที่โอเคตอนที่ดีเลยผมรู้สึกว่า มีบางภาพที่โอ้ผมเชื่อว่าเป็นแบบให้แฟนแฟนตัวละครนี้โอ้อาจจะมีตึงๆกันนิดนึงนะเออหรือว่ามันจะมีซีนบางซีนที่ ถ้าเรานั่งคิดทบทวนนิดหน่อยเนี่ยหรือว่ามองตีความอะไรยิ่งใหญ่นิดนึงเนี่ยก็จะเป็นซีนที่มีการกำกับสวยๆเหมือนกันแล้วก็มีตัวละครที่ เอ็ม วี พี ประจำตอนก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันอย่างแรกมาพูดถึงช่วงแรกแล้วกันช่วงแรกเนี่ยคือต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการกลับมาสู่เส้นทางแห่งความปวดร้าวของมิสเตอร์ซูบารุอีกครั้งนะเพราะทั้งตอนแม่งค่อนข้างหดหู่มากทั้งตอนค่อนข้าง dark ปกติเนี่ยมันก็จะมีช่วงจังหวะ comedy comedy ตลกให้เราหายใจบ้างใช่ไหมแต่ว่า ยี่สิบแปด นาทีนี้เนี่ยมีแทบไม่มีเลยหรือว่าถ้ามีเนี่ยก็จะเป็นแบบ มีเป็นเหมือนเป็นตลกฝืดๆให้เรารู้สึกว่ามันพยายามแค่แก้เครียดแต่มันยังเป็นฉากที่เครียดอยู่อะไรเงี้ยนะเออแต่ว่าช่วงที่มันจะดูลันลาสุดก็คงเป็นช่วงประมาณสามนาทีแรกที่เป็นซูบารุกับไอเอมิเลียกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อยกับมีตัวละครเด็กผมจำไม่ได้ว่ามาจากไหนนะต้องบอกก่อนอย่างนึงก็คือผมไม่ได้ดูนานแล้วแล้วผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี แฟนแท้อะไรด้วยดังนั้นความรู้อะไรบางอย่างผมอาจจะลืมลืมไปบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวระหว่างที่เรานั่งดูซีรีส์คุยกันหลังดูเนี่ยผมก็จะพยายามไปหาของภาคเก่านั่งดูใหม่ด้วยแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่ามันคงมีอะไรที่จะเป็นคำใบ้ไปสู่เรื่องอนาคตที่ผมต้องต้องไปดูมาหรือว่าตอนพิเศษอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนตอนนี้คือยังไม่ดูเลยก็เดี๋ยวจะมาทบทวนไปด้วยกันส่วนหรือว่าใครมีคำความรู้อะไรอยากเสริมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมฉากแรกไฮไลท์สุดของช่วงแรกเนี่ยก็แน่นอนฉาก rem ต่อสู้ฉากที่ระหว่างเดินทางไปเอ่อกำลังกลับบ้านอยู่เนี่ยโดนโดนดักตีหัวโดยเหมือนเป็นวิชเขาเป็นกลุ่มแม่มดกลุ่มกลุ่มผมเรียกกลุ่มตัวร้ายไปก่อนแล้วกันนะผมจำไม่ชื่อเฉพาะไม่ได้แล้วว่าต้องเรียกว่าอะไร นะโดนลอบโจมตีแล้วก็เละเทะกันหมดตายกันหมด อันนี้ผมไม่อันนี้อันนี้ผมฝากถามคนดูทุกคนแล้วกันก็คือเอ้ยไอ้ผมจำได้ว่า rem อ่ะในตอนในท้ายภาคแรกเนี่ยก็คือโดนพลังของไอ้ตัวปลาวาฬทำให้ถูกลืมไปใช่ไหมแล้วผมไม่แน่ใจว่าสเกลของพลังเนี้ยมันประมาณไหนหรือว่าทำไมซูบารุถึงไม่ลืมหรือว่าคือผมตอนแรกผมเหมือนจำได้ว่าเหมือนโดนลบออกจากความทรงจำโดนลบออกจากโลกไปเลยแต่ว่านี่เหมือนเหมือนแค่ลืมเฉยๆแต่ว่าตัวตนยังมีอยู่เออผมก็ไม่แน่ใจว่าความจริงคืออะไรนะก็เดี๋ยวถ้าใครสามารถ confirm ได้ว่าพลังคืออะไรก็ฝากบอกด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอ่ะก็แน่นอนกลับมาที่ฉากต่อสู้ฉากต่อสู้อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกผมจะไม่ จะไม่พูดว่าเป็นฉากต่อสู้ที่ทำได้ดูดีสวยงามเท่หล่อเหมือนกับเอ่อ God of High School เรื่องที่ผ่านมาที่เราคุยกันแต่ว่ามันก็ผมไม่แน่ใจมันจะมีคนบ่นหรือเปล่าเรื่องของฉากต่อสู้มันอาจจะดูเผาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่มายอะไรมากผมไม่ถือสาอะไรมากเรื่อง Re:Zero จุดขายเนี่ยไม่ใช่เรื่องของฉากแอคชั่นอะไรมากนะเป็นเรื่องของโลกเรื่องของตัวละครเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกความกดดันความตื่นเต้นอะไรก็ว่าไปความลับอะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นฉากต่อสู้นี้มันก็อาจจะดูเก๊ๆกังๆดูงงๆแงงๆนิดหน่อยแต่ว่าผมไม่ถือสาอะไรก็แต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยก็คือช็อต rem ถูกปะนะวันนี้อุตส่าห์ใช้ภาพนางมันมาเป็น background ให้วันนี้นะเพราะว่าตอนที่ rem ต่อสู้กับไอตัวร้ายสองตัวเนี่ยแล้วก็ก่อนที่จะเหมือนโดนไอตัวเรียกว่ากัตโทนี่เหรอเออตัวตัวตัวแดกนะจะแดกไปแล้วก็มันจะมีภาพอันนึงผมเชื่อว่าทุกคนเห็นหมดแหละแต่ว่าถ้าใครไม่ได้จับสังเกตเนี่ยหรือว่าเผลอกระพริบตาไปเนี่ยก่อนที่ฉากที่ตัวตัวมัมมัมเนี่ยมันจะ ฆ่า <laughs> มันยังไม่ได้บอกว่า rem ตายแต่ว่าโจมตี rem แล้วกันนะมันก็จะมีมีภาพ montage ภาพ flashback ที่มันเป็นเขาเรียกว่า rem if กันนะเป็นเนื้อเรื่อง spin-off ของ rem ที่ถ้าหาก rem ไปได้ชีวิต happy มีความสุขกับซูบารุจะเป็นไงก็จะมีภาพตรงนั้นอยู่ สองสาม ช็อตซึ่งก็อันเนี้ยผมไม่เคยอ่านหรอกแต่ว่าเป็นสิ่งที่คนที่อ่านเล่าให้ฟังบ่อยมากเรื่องของ spin-off ของ rem เนี่ยนะก็เป็นภาพเหล่านั้นเอามาทำให้คนดูโอ้ my god best girl ของฉัน waifu ของฉันนะเออซึ่งก็ก็เป็นภาพที่สวยงามดี rem ก็สวยผมยาวโอ้ใส่ชุดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะดูดี waifu มากแต่ว่าเนื้อเรื่องก็จะมาเริ่มจริงๆจังก็คือตอนหลังจากฉากนั้นแล้วฉากนั้นเหมือนเป็นฉากที่โอ้ Re:Zero กลับมาแล้วทุกคนคิดถึงกันไหมแต่แต่ว่าฉากต่อจากนั้นก็เป็นฉาก After Effect หลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือโอเคกลับมา suffer กันต่อเถอะทุกคนเริ่มจากซูบารุก็มาตามหา rem rem ไม่เจอมันจะมีฉากไอ้นี่ก่อนใช่ไหมมันจะมีฉากที่ซูบารุเนี่ยไปเจอ rem ครั้งแรกสุดไอ้หมอบอกช่วยไม่ได้แล้วซูบารุก็พยายามฆ่าตัวเองซึ่งก็ทำให้เราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือจุด checkpoint อันใหม่เนี่ยหลังจากที่จบ quest ของไอ้เนื้อเรื่องปาวานเนี่ยจุด checkpoint ใหม่ก็คือหลังจากเนื้อเรื่องนั้นพอดีก่อนที่ rem จะถูกโจมตีกับไอ้คุสจะถูกโจมตีนะแต่ว่าซูบารุก็ได้บอกไปว่าเออกูพยายาม จะแก้ไขหลายรอบแล้วนะแต่ว่าไม่ว่าจะทำไงเนี่ยก็คือแก้ไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าเรื่องไม่ได้บอกว่าตัวเองฆ่าไปกี่ครั้งหรือทำอะไรบ้างนะแต่ว่าก็คือไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ไอ้เรื่องของสถานการณ์ไอ้ rem กับครูซจะถูกแก๊งพ่อมดแม่มดโจมตีเนี่ยนะ ก็ยอมรับแต่โดยดีแล้วก็ปล่อยให้ rem นอนเป็นเจ้าหญิงนิทราในห้องไปสิ่งหนึ่งที่เจ๋งแล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนี้แอบทำได้ดีเนี่ยคือถ้าเราสังเกตในห้อง นอน rem เนี่ยมันจะเป็นซีนที่ซูบารุเหมือนนั่งนั่ง fail แล้วก็นั่งเหมือน เอ่อคิดไปเองว่าเออกูมันอ่อนแอกูมันไร้ความสามารถเพราะฉันไม่สามารถช่วย rem ได้นะอะไรอย่างงี้นะก็เป็นช่วงที่ตัวเอง down ไปแล้วก็ถ้าคุณสังเกตเนี่ยใน background ของฉากฉากนั้นน่ะ background ของฉากเนี่ยมันจะมีมีดกับแอปเปิลอยู่ที่อยู่ตรงเหมือนข้างๆเตียงของ rem แล้วก็ไอ้ระหว่างแล้วผมจับสังเกตอย่างหนึ่งคือเหมือน เรื่องเนี่ยจะให้ความสัมพันธ์ของมีดเยอะมากในช่วงช่วงนั้นแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมีดเลยหรือว่าแม้จะไม่ได้หยิบมีดอะไรเลยแต่ว่า กล้องหรือภาพการจัดฉาก shot composition เนี่ยเราจะเห็นว่ามีดจะอยู่ในจออยู่ตลอดแล้วมีดจะเป็นสิ่งของที่ถูกวาดออกมาอีกทีหนึ่งไม่ใช่เป็นแค่ background โง่ๆหนึ่งอันเสมอเนาะแล้วก็เอ่ออย่างแรกก็คืออันนี้เป็นเรื่องของการตีความแล้วว่ามันมีนัยยะแฝงอะไรหรือเปล่าทำไมมันต้องมีมีดอยู่ตรงนั้นซึ่งถ้าถ้าให้ผมแบบตีความแบบง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้เนี่ยก็คืออ่ะระหว่างที่มันมีพูดถึงมีเอ้ยเป็นภาพมีมีดอยู่ในจอเนี่ยเราก็จะเห็นว่าซูบารุพูดถึงเรื่องของตัวเองพยายามจะพยายามจะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นพยายามจะปกป้อง rem พยายามจะช่วย rem ให้ได้แต่ว่าก็ ก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะก็เหมือนอาจจะเป็น ตัวแทนนัยยะแฝงถึงความอ่อนแอความพ่ายแพ้ของตัวเองที่ตัวเองจะไม่สามารถไอ้นี่ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดตรงนี้อีกครั้งนึงนะเพราะว่าในตอนท้ายของตอนเนี่ยจะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันจะเอ่อ connection กันอยู่นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่อยากพูดต่อมาเนี่ยก็คือฉากของ เอ่อหลังจากฉากที่มันคุยกับ rem ในห้องในห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นฉากที่เหมือนประชุมเพลิงประชุมคุยกันว่าต่อไปกูจะเอาไงต่ออะไรนี้นะของตัวไอ้ครูซซึ่งซีนเนี้ยผมโอเคผมรู้สึกว่า ตัวละครใน เอ็ม วี พี ของตอนนี้ตอนตัวละครที่เท่มากๆแล้วทำได้เจ๋งมากๆในตอนนี้ก็คือตัวของครูซนะที่ เอ่อถ้าเราจำได้เนี่ยตอนแรกก็โผล่มาแล้วแขนขาดอะไรนู่นนี่นั่นสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยว่าแขนมันกลับมาได้ไงนะเออผมไม่แน่ใจว่าแขนกลับมาได้ยังไงนะเพราะว่าจำได้ว่าแขนขาดไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของ ลูปลูปอื่นที่ซูบารุเข้าไปเข้าไปพยายามจะแก้ไขเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะมีแขนไม่ขาดอะไรเงี้ยผมไม่ชัวร์หรือว่าใครมีเวทฮิวให้แขนกลับมาต่อกันได้ปกติเลยอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่เป๊ะแล้วละเออแต่ก็น่าสนใจที่ว่าแขนกลับมาได้ยังไงหรือว่าตกลงเสียแขนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมผมรู้สึกว่าตอนนี้ถ่ายทอดได้ดีคือมิติตัวละครของครูซนะที่แม้ว่าจะสูญเสียความทรงจำไป ลืมไปหมดว่าใครคือใครลูกน้องผองเพื่อนอดีตอะไรก็ว่าไปแต่ว่าฉากที่ระหว่างนั่งคุยเจรจากันว่าจะเอาไงกันต่อเนี่ยมันจะเป็นฉากที่ตัวละครเฟลิสเนี่ยจะเริ่มแบบอารมณ์เสียที่เจ้านายฉันลืมเจ้านายฉันเกือบตายปางตายมาอะไรเงี้ยก็อยากจะล้มเลิกสัญญาอยากจะล้มเลิกพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็แอบแซะนู่นนี่นั่นไปแต่ว่าแม้ว่าตัวละครครูซเนี่ยจะแบบสูญเสียความทรงจำลืมนู่นลืมนี่นั่นแต่ว่าเรื่องของบุคลิกความเป็นผู้นำเรื่องของความเป็นเกียรติศักดิ์ศรีแน่วแน่ความ cool ความ badass ของนางก็ยังอยู่และถ่ายทอดออกมาจนทำให้แบบเฟลิสก็ยังโอ้โหยังแบบประทับใจยังชื่นชมในเจ้านายของตนเองอยู่ที่แบบเออผมผมรู้สึกว่ามันทำมันถ่ายทอดมิติระหว่างเฟลิสกับตัวของครูซได้ดีมากๆในตอนนี้นะนำทำซีนของตัวละครครูซได้เท่มากแล้วสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมคือเรื่องไม่ได้พยายามจะขยี้ดราม่าอะไรมากเกินไปนะคือเรื่องเขาเรียกว่าบรรยากาศของตอนมันกดดันมันซีเรียสมัน intense อยู่แล้วดังนั้นเรื่องไม่ได้ไม่จำเป็นต้องกดไม่จำเป็นต้องขยี้ต้องแบบอะไรอย่างนั้นมากนะคือแบบสิ่งหนึ่งที่ผมแอบชอบก็คือตอนเนี้ยมันก็จะมีแบบเฟลิสก็จะปล่อยมุกหรือว่าแซะแซะนู่นนี่นั่นให้มันดูตลกตลกน่ารักยิ่งขึ้นแต่ว่าบรรยากาศของของฉากบรรยากาศของตอนเนี่ยมันจะไม่กูไม่เล่นด้วยเอออะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าแม้ว่าเรื่องจะมีแบบมุกตลกแปะๆอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกตลกไปด้วยเราก็ยังรู้สึกกดดันเรารู้สึกตึงเครียดกับสถานการณ์อยู่ว่ามันจะทำไงกันต่ออะไรอย่างงี้เนาะอันนั้นคือครูซเท่มากตอนนี้แล้วก็มาพูดถึงซีนสุดท้ายเอ้ยสิ่งอีกสิ่งนึงก่อนที่จะพูดถึงซีนสุดท้ายก็คือดนตรีนะผมรู้สึกว่าตอนนี้กับดนตรีกลับมาเป็นตอนที่มีเพลงยิ่งใหญ่มีเพลง epic มากตั้งแต่ตอนต่อสู้ซีนแรกหรือว่าตอนสุดท้ายหรือว่า sound effect อันเก่าๆก็กลับมาอีกครั้งที่มันเป็นเสียงแบบโฮ โฮอะไรเนี้ยเออใครที่ดู Re:Zero ได้จำได้ตอนแต่ไอเสียงเอ๊ ยังไม่กลับมานะก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าอนาคตจะมีไหมแต่ว่าเออไอเสียงดนตรีที่เป็นแบบมีความมีความน่ากลัวมีความกรีดร้องอะไรเนี่ยเออก็ก็ก็ค่อยๆทยอยกลับมาอะไรอย่างงี้ก็ก็จะอันนี้ชอบดีคิดถึงนะ <laughs> เป็นอะไรที่ unique ของซีรีส์นี้มากอ่ะกลับมาที่ซีนสุดท้ายก็คือซีนที่เอ่อหลังจากประชุมเพลิงเสร็จแล้วก็ไอ้ซูบารุก็กลับมานั่งเศร้าที่หน้าห้องห้องนอน rem ต่อแต่ว่าคราวนี้มีเอมิเลียจะมาพยายามปลอบใจมาให้กำลังใจซึ่งอ่ะเมื่อกี้กลับมาพูดเรื่องของมีดต่อแล้วกันนะคือถ้าเราจำได้เนี่ยมีดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันไม่มันไม่เรื่องไม่ได้พูดถึงโดยตรงเลยแต่ว่ามุมกล้องเนี่ยจะพยายามให้มีดเนี่ยอยู่ในฉากเสมอแล้วฉากในห้องนอน rem นะอยู่เสมอไม่ว่ากล้องจะมุมประมาณไหนก็ตามเนี่ยกล้องจะมองไปทางนอน rem หรือว่าหลังซูบารุหรืออะไรก็ตามมีดก็จะอยู่ในเฟรมอยู่ในกรอบของซีนนั้นเสมอเพื่อ อันนี้ผมตีความนะเพื่อให้เราอินกับความรู้สึกเพื่อเป็นการตัวสะท้อนของความรู้สึกของซูบารุแล้วกันว่ามีเป็นตัวแทนของความอ่อนแอความแพ้หรือว่าการหนีการที่ตัวเองอยากจะ reset ใหม่อ่ะเออผมไม่แน่ใจว่าไอ้ซูบารุตอนที่มัน reset รอบอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ได้ที่มันไม่ได้ให้เราเห็นเนี่ยแต่มันทำมันแอบพูดเนี่ยว่าก็คือมันใช้มีดนี้หรือเปล่าในการเออกูนั่งดู rem นอนเป็นเจ้าหญิงนิทราแต่ว่ากูอยากจะ reset ใหม่อ่ะกูอยากจะช่วยให้ได้อ่ะกูก็ใช้มีดนี้แทงไปรอบแรกมันไม่ได้ใช้มีดนั้นใช่ไหมรอบแรกมันใช้มีดตรงที่แคมป์สนามหญ้านั่นเลยแต่ว่ารอบอื่นๆอาจจะใช้มีดตัวนี้แทนก็ได้นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เจ๋งเพิ่มขึ้นไปอีกที่ผมรู้สึกว่าเออมัน แอบเป็นการกำกับสวยๆเนี่ยก็คือถ้าเราสังเกตหลังจากที่ซูบารุเนี่ยเริ่มที่จะ เออก็คือตัวเองยอมแพ้ตัวเองเหนื่อยกูไม่กูก่อนแอกูกระจอกนี่ร้อยรอบแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีฉากที่เอมิเลียมาปลอบใจมาบอกเธอไม่ต้องหนักหนาสาหัสคนเดียวเดี๋ยวฉันจะช่วยแบ่งเบาภาระให้ไม่ต้องแบกทุกสิ่งทุกอย่างเราช่วยๆกันแล้วก็เป็นแสงสว่าง อะไรอย่างงี้ในใจของซูบารุอะไรอย่างงี้นะแล้วถ้าสังเกตเนี่ยอันนี้ผมไปดูอีกรอบหนึ่งด้วยนะก็คือ หลังจากที่เอมิเลียพูดประโยคนั้นปุ๊บซูบารุก็โอเคเริ่มเริ่มจะร้องไห้แต่ว่ามันเป็น ฉากต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยหลังจากซีนที่เอมิเลียพูดประโยคนั้นปุ๊บ มีด จะไม่อยู่ในกล้องนั้นอีกต่อไปแม้ว่ากล้องจะซูมยังไงก็ตามมันจะมีมุมนึงที่เหมือนเออมุมจากข้างๆมีก็จะมีเอมิเลียมาบังมีดนั้นไว้อยู่หรือว่าซีนที่ให้ซีนแบบเออข้างๆอีกทีนึงทะลุตัวเอมิเลียไปก็จะให้เห็นแค่แอปเปิลอย่างเดียวไม่ได้ให้เห็นมีดต่อไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเออ มันเป็นการกำกับที่เท่ดีเป็นการใช้เรื่องของ symbolism ใช้ภาพเชิงสัญลักษณ์ที่ น่าสนใจมากที่เป็นตัวแทนสะท้อนของมิติตัวละครซูบารุความรู้สึกในตอนนั้นที่หลังจากที่ตัวละครเอมิเลียเนี่ยได้มาพูดปลอบโยนให้กำลังใจแล้วเขาก็โอเคกูพร้อมอันนี้ตีความนะต้องบอกทุกอย่างนี่ตีความหมดนะเออแต่ว่ากูพร้อมจะเดินหน้าไปต่อและเออก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องมีดอีกต่อไปต้องบอกว่าเป็นตอนแรกที่ ดีที่ที่ดีเลยผมว่ามันเขาเรียกว่าเป็นตอนแรกของซีซั่นสองซีซั่นสองที่ดีมากเป็นเนื้อหาเน้นๆมีฉากนำเสนอสวยๆ production อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในลังการซึ่งมันก็ไม่ได้จุดเป็นจุดเด่นของ Re:Zero แต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าเรื่องผมว่ามันก็ประสบความสำเร็จในการเป็นตอนแรกคือแบบเออทำให้ทำให้เรากลับมาสนใจตัวเนื้อเรื่องได้ทำให้เรากลับมาสนใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วก็สถานการณ์ที่จะเป็นต่อไปคืออะไรแม้ว่าเรื่องยังไม่ชัดเจนตอนนี้ต้องบอกว่าในแง่ของเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าจะทำอะไรต่อเป็นแค่เหมือนเออกู suffer แล้วเราจะไปต่อนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่ได้บอกว่าเราจะทำอะไรกันต่อใช่ไหมถ้าเราแบบตีความหน่อยก็คืออ่ะ เออเนื้อเรื่องของภาคนี้เหมือนว่าจะเป็นการพยายามเอาความทรงจำของ rem กลับมาให้ได้นะก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นไงแต่ว่าก็ถือเป็น ตอนแรกภาคสองที่ทำได้ดีน่าชื่นชมมี ไม่ไม่มีอะไรที่บ่นเป็นถ้ามันเป็นอะไรที่แบบก็มันคือแบบเรื่องจุกจิกเล็กๆจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าตรงฉากไหนมีปัญหาเป็นพิเศษนะแล้วก็มีฉากที่เอ่อกำกับสวยๆอย่างฉากมีดอะไรอย่างนี้อยู่นะหรือว่าการใช้มุมกล้องต่างๆมันจะมีบางซีนที่เหมือนแบบจะให้ให้เราเห็นแค่ตรงครึ่งหน้าอะไรเงี้ยที่ทำให้ เหมือนตอนที่เอมิเลียพูดว่าโอ้ rem นั้นได้เลยนะใครใคร rem rem คือใครนะอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นซีนที่แบบให้เห็นแค่ปากเดียวซึ่งมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าเออกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรอย่างงี้อยู่นะอะไรเงี้ยนะก็ ผมว่าเป็นตอนที่ดีของ Re:Zero ภาคสองการกลับมาของ Re:Zero นะก็ดีใจที่มันกลับมาอยากดูต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นประมาณนี้กันสำหรับคุยกันหลังดูในตอนนี้นะก็พวกคุณล่ะดูแล้วรู้สึกไงบ้างชอบไม่ชอบอยากบ่นอะไรพิเศษไหมอยากเห็นฉาก rem มากกว่านี้ไหมการที่ rem มี บทบาทหรือว่ามีซีนไอ้ที่เป็นภาพ สองสาม ภาพที่มันเป็น flashback หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าไม่ flashback เป็นเหมือนอีกอีกมิติหนึ่งคู่ขนานอ่ะเออคุณดูแล้วรู้สึกยังไงน้ำตาไหลกันเลยหรือเปล่าหรือว่าแม่ช่างแม่ง rem อะไรอย่างงี้เอมิเลีย best girl <laughs> ไม่ขออย่างหนึ่งคือไม่ต้องเถียงเรื่อง best girl ในคอมเมนต์นี้กันนะ <laughs> เกิดเอออยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากขอร้องก็คือแม้ว่าเราจะพูดคุยในตอนตอนหนึ่งเนี่ยแต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยไม่เคยอ่านตัวต้นฉบับ light novel นิยายหรือว่าสื่ออื่นประเภทใดไม่เคยศึกษาอะไรเพิ่มเติมดังนั้นขอร้องก็คืออย่า spoil อย่า spoil เนื้อหาที่เกินจากตอนนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าการติดตามซีรีส์นี้เนี่ยสิ่งหนึ่งสำคัญมากก็คือการที่เราค่อยๆเรียนรู้โลกนี้ไปเรื่อยๆไม่ถูกไม่ถูกเฉลยค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันเรื่องจะบอกบอกเราไปเรื่อยเพราะเรื่องมันมีเรื่องเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความลับเยอะมากจริงๆนะดังนั้นผมก็อยากจะเรียนรู้ไปพร้อมกับตัวละครของเรื่องแล้วกันเรียนรู้ไปพร้อมกับคนดูหลายๆคนที่เขาไม่ได้อยาก spoil ใครอยากพูดคุยเรื่อง spoil ที่เนื้อหาเกินจากตอนนี้ทำได้ผมเชื่อว่ามันจะมีคนประเภทที่ชอบคุยของพวกนี้แหละก็เอาเลยคุยได้แต่ว่าก็กรุณาขอร้องว่าให้พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า spoiler alert เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการ spoil อะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นคุณจะพิมพ์อะไรต่อไปข้างล่างนั้นก็ได้เลยนั้นผมไม่ห้ามเพราะผมเชื่อว่าก็มีบางคนที่อยากคุยหรือมีคำถามเกี่ยวกับของพวกนี้อยู่อะไรอย่างนี้เนาะก็ เอาเลยเต็มที่แต่ว่าใครที่ไม่ได้อยากคุยเรื่อง spoil เนี่ยก็ผมอ่ะสุดท้ายคือฝากไว้คำถามนึงแล้วกันสำหรับคนที่เออไม่ได้สนใจคุยเรื่อง spoil เนี่ยก็คือดูไปแล้วรู้สึกไงชอบไม่ชอบเออดีใจที่มันกลับมารอคอยนานแค่ไหนหรือว่าคุณอวยใครก็ <laughs> ไม่ไม่ได้อยากรู้อะไรขนาดนั้นเออแต่ว่าเอาว่าคุยเรื่องความรู้สึกกันดีกว่าคุยว่าซีนประทับไหนประทับใจคุณเสียน้ำตาหรือไม่หรือว่ามันเป็นยังไงนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมขอบคุณเหล่าผู้สนับสนุนทุกคนที่เออสนับสนุนช่อง GuduAnime นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Patreon Patreon หรือว่าเอ่อการสมัครสมาชิก YouTube นะเออก็ถ้าใครอยาก support GuduAnime ก็สามารถทำได้เช่นกันลิงก์ต่างๆที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็สำหรับวันนี้กับผมโอลิจากกูดูอนิเมะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่า